อุ้ย
อื มวานิลา
นี้ชอบ
อ๋อ
อืม
อืมอืม
ซึ่งมีอันนี้ถ้าซื้อไปก็จะมี คิว อาร์ code ไปฟังเพลงได้
เฮ้ย
โอ้ยน่าสนนะน่าสนใจเนาะ
น่าสนใจ
บอกเลยว่าอันนี้ราคาดีด้วยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
กลิ่นนี้หอมแบกแนวมากนะ
หอมค่ะ ใช่
มากด้วย
เหยาวยวน
น่ากิน
น่ากิน
อืม อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ มาเที่ยวมาดูร้านน้ำหอมพอบอกน้องๆว่า เอ้ย มาดูน้ำหอมกันไหมมาไหมมา
มาสิคะ
<laughs> ชวนปุ๊บมาปั๊บนะคะค่ะนี่น้องส้มโอค่ะ นี่คุณครูออยนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันรักน้ำหอมนะคะ วันนี้ก็พามาตะลุยร้านน้ำหอม วันนี้เรามาทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวยังไงคะ
ก็เป็นการตะลุยดูร้านไปเรื่อยๆในห้าง
อืม ในห้างวันนี้มาร้านในห้างก่อนนะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ที่ไหนคะ
อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ รู้แหล่งน้ำหอมตรงไหนบ้าง
ค่ะก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเลยค่ะก็เลยให้พาให้คุณแม่พาไปดู
ปกปกติน้องส้มโอเดินสยามบ่อยไหมลูก
ค่ะเดินบ่อยค่ะ
เดินบ่อยแล้วรู้สึกยังไงเวลาที่เราเห็นนักท่องเที่ยวแบบร้อนสงสารเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
แค่เดินเองยังไม่ไหวเลยค่ะก็เลยต้องแวะมาเซ็นทรัลเวิลด์
ใช
เออเราเราจะรู้ไงเราเป็นคนไทยใช่ไหมเราก็รู้ว่าเวลาเรามาเที่ยวอ่ะ
่ อืม อ่า
เรารู้ที่หลบร้อนคุณครูออยเดินแถวนี้บ่อยไหมคะสยาม
ค่ะ บ่อยมากค่ะบ่อยมากเกือบอาจจะแทบทุกเกือบทุกวันนะ
อืมแล้วเห็นนะ
แล้วก็เจอนักท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเขาก็มาดูความแบบว่าความเป็นไทยนะอะไรที่เป็นร้านไทยๆความเป็นไทยอ่ะนักท่องเที่ยวจะให้ความสนใจค่ะ
อืม อืมรู้สึกกลัวความด้อยของบ้านเราอย่างเช่น
อ๋อ
ถนนเป็นบ่อเป็นหลุมอย่างเงี้ยเรากลัวเรื่องความไม่สวยงามตรงเนี้ยเราก็อยากจะให้เขาประทับใจเราเนาะเออตรง
ค่ะ ค่ะ
แต่หนูมองว่าแบบความเป็นหลุมเป็นบ่อตรงนี้มันเป็นเสน่ห์
จุดนี้
แบบหนึ่ง
เป็นเสน่ห์
แบบหนึ่งเหมือนกัน ใช่ไหม
ใช่เคยมีคนคอมเมนต์ว่า
อืม
เอ้ย สายไฟที่อยู่บนเสาอากาศ เอ๊ะไม่ใช่สายไฟที่อยู่ตามถนนอะมันคือเสน่ห์ของเมืองไทย
โอ้
บางทีเราอาจจะแบบว่าเก็บไปไม่ใช่เก็บว่าแบบว่าไม่เราคิดว่าสิ่งดีแต่คือ
เราคิด
เรามองว่ามันเป็นเอกลักษณ์แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบไม่แก้ไขนะคะแต่แบบว่า
อ่าอ่า
อันไหนที่แบบเออมันไม่ได้เป็นทำให้เราใช้ชีวิตลำบากเนี่ยเก็บไว้มันก็อาจจะเป็น
อ่า
signature ของเมืองไทยได้เหมือนกัน
อืม
ใช่ โอเค เดี๋ยวไปดูร้านน้ำหอมกันเลยค่ะว่าเซ็นทรัลเวิลด์มีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะเอามาถึงตรงนี้เรายืนอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ ใกล้จะถึงร้านแล้ว ตรงนี้ก็คือร้าน โปโลลาฟลอลองนะคะ
โปโล
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าห้างพอดี แต่ว่าเป็นโซนอีกโซนหนึ่งอะค่ะที่เป็นโซนไม่ใช่บันไดเลื่อนกลมใช่ป่ะคะ
ใช่
เป็นโซนบันไดเลื่อน
ค่ะ ที่เลี้ยวเข้ามาแล้วจากบันไดเลื่อนกลม
ที่แยกมาจากบันไดเลื่อนกลม
เราไม่ อ่าแยกออกมา
ปะ ตามมาเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆนี้เองค่ะ อยู่ใกล้นารายา
อ๋อ
นี่นี่นี่ใกล้นารายา
อยู่ตรงข้ามนารยาตรงนี้เลย
ตรงข้ามสตาร์บัคร้านจะเป็นสีเขียวเขียวเขียวแบบเขียวมากอะ
รู้เลย
รู้เลย เนี่ยค่ะร้าน SKONX Perfumery สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอ test น้ำหอมหน่อยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
โอ้ยมีหลายแบรนด์เลยนะคะ
ค่ะที่นี่มันเป็น multi brand ค่ะ เป็น multi brand แบบที่เป็นรวม niche niche perfume อะค่ะ
Niche Perfume
ค่ะหลายๆแบรนด์มารวมกัน
ไม่มีในเคาน์เตอร์ห้าง
ไม่มีค่ะ ไม่มีอันนี้เป็น niche เลยกลิ่นเราจะเก๋มากกลิ่นจะพิเศษ
ขอลอง test หน่อยค่ะ
ถ้าเป็น
เริ่มจากตรงไหนดีคะ
เอ่อเริ่มจากโจวอยก่อนละกันนะคะ
โจวอย โอ้ยมีชื่อเสียงดังมากโจวอยค่ะ
กลิ่นหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะเป็นกลิ่นที่ขายดีเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นกลิ่นของถนนที่ตั้งของร้านโจวอย
ค่ะ
ชื่อ ยี่สิบเอ็ด คองโดย Street นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อาจออกเสียงไม่ถูกต้องนิดนึงไม่แน่ใจว่าออก
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่ภาษาเรา
ไม่ใช่ภาษาลาวแต่รู้ว่ามันเป็นร้านเขาเนี่ยค่ะกลิ่นนี้กลิ่นดีมากค่ะ เป็นกลิ่นแบบ ให้ความรู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในร้านน้ำหอมร้านนี้เลยของโจวอย
อืมอืม
โอ้ โอ้เออ
อืม
วานิลาไม่ไหม้
ใช่ค่ะนิดนึงนิดนึง
ใช่ไหม
อืม
นิดนึง
เออ
มันเหมือนแซม
อ่า
ไม้ไม้
ไม่ไหม้วานิลา
กลิ่นไม้ไม้
มันก็เลยทำให้นึกถึงแบบเข้าไปในร้าน
อืม
ใช่
อื
Fly at View นะคะ
ม
อ่า
Fly at View
อืมอืม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้
ฮะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดคองโดย Street ถ้าไฟแอดวิวสำหรับไฟแอดวิวจริงๆอ่ะเป็นกลิ่นที่ดีนะคะ
ยี่สิบ
เป็นกลิ่นที่ถ้าชอบเกี่ยวกับ เออน้ำหอมแนวกูมองชอบวานิลา ตอบโจทย์ลอง
ชอบค่ะ
จะแบบว่า
เออสายสายกูมองนะคะ
ที่สุดของ กูมองของบ้านจูโจอยนะคะ
สายกูมอง น้องออยว่าไงคะเป็นไงบ้าง
กลิ่นนี้เหรอคะยี่สิบเอ็ดเหรอคะ
อืม
เอ่อ ยังเข้าไม่ถึงเลย
เอาจริงดิ
ถ้ารู้สึกว่าแบบพอดมแล้วมันก็แบบอย่างที่พี่เขาบอกว่ามีกลิ่นไหมมันก็ทำให้แบบคิดถึง
เป็นยัง
image ว่าแบบเราเดินเข้าไปในร้านน้ำหอม
อ่า
อ่า
นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของน้ำหอมนิชมันจะแบบว่า
ค่ะ
ให้เราจินตนาการ
อุ้ย
อื มวานิลาโอ้
นี้ชอบ อืมเอออันนี้หอมกว่า
สายวานิลาคือต้องชอบแน่
เป็นวานิลาผสมอะไรคะ
อืม
เป็นวานิลากับวานิลา absolute แล้วก็วานิลาอยู่ดีค่ะ
ก็วานิลา
อ๋อ
วานิลา
อุ้ยโอเค
วานิลา
จริงๆ
จริง
เหมือนเขาแบบต้องการสื่อให้ถึง
อ่า
เออเนี่ยเรายิงแล้วโดนใจคนที่ชอบวานิลาเลย
ๆอืม
แต่ไม่เหมือนไอศกรีมเนาะ คือวานิลาอย่างเดียวเนาะ
ไม่เหมือน
ไม่ค่ะ
ใช่ค่ะมันให้ความรู้สึกถ้าสายสายกินกาแฟเนอะอย่างเนี้ย
เออ
ได้กลิ่นเนี้ยเราจะรู้สึกเหมือนกำลังกินคาราเมลมัคคิอาโต้
อ่า
แบบนั้น
เหมือนเหมือนกำลังอบขนมแล้วก็ได้กลิ่นขนมเป็นวานิลาออกมา
อ่า ใช่ค่ะวานิลาออกมา
อืม Fly at View อ่านี่โดนแล้วหนึ่ง
ค่ะ
วางไว้ค่ะ
fig ไม่ทราบว่าชอบกลิ่น fig กันไหมคะ
ไม่ชอบ
แต่
เข้าถึงยากอยู่
เข้าถึงยากอยู่แต่ว่ากลิ่นหอมมากค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมเพราะว่าก็ตามหา
แต่ถ้าเป็นกลิ่น
fig ที่ใช้ได้เหมือนกันอ่ะโอเคลองดูค่ะ
อ่ะงั้นลองก่อนก็แล้วกัน
เนี่ยเวลาคนใช้น้ำหอมเราก็อยากได้กลิ่นแปลกๆเนาะที่ไม่ซ้ำใคร
ค่ะ
ใช่อ่ะ
ใช่
อันนี้ไม่ซ้ำแน่นอนค่ะ
อืม
อืมอืมก็
ก็ฟิกอะนะก็กลิ่นฟิก
fig
ฟิก
อะค่ะ
fig เลยค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าของโจวอยเขาทน เป็น fig ที่แบบว่าเหมือนการผ่านการปรุงมาแล้วที่ทำให้มันแบบว่า เขียวน้อยลงใช้งานได้จริงแล้วก็มีความน่าทาน
เพราะบอกว่ามันไอ้นี่นะมัน
อร่อย
มัน fig แบบเขียวแบบไม่เละอ่ะ
อ่ะใช่แล้วมันกำลังกำลังแบบน่ากินอ่ะกำลังน่ากิน
เออ เออ
อืม
แต่ก็ยัง fig อยู่เหมือนเดิม
ก็ยัง fig อยู่
มันก็ยังมีเอกลักษณ์ของมันอยู่
อ่ะเดี๋ยว
เป็นต้นไม้นิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะอืม
ใช่ค่ะแต่จริงๆชื่อของเขาอะค่ะถ้าแปลเป็นไทยอะค่ะจะแปลว่าต้นไม้แห่งปัญญา
อืมชื่ออะไรคะเดี๋ยวนะคะ
อือหือ
อ่ะ
เออ
เป็นภาษาฝรั่งเศส
เออ
ไงเงี้ย
ค่ะ
อ่ะน้องคะ
ตามนั้น
โอ้ข้ามเลย
ส้มโอว่าไงคะข้ามไปเลยอ่ะข้ามไป
ข้ามไปเลย
ค่ะแล้วอันนี้จะเป็นจวอยก็จะแนะนำประมาณนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็จะมี
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าดูจากสไตล์แล้วน่าจะชอบประมาณนี้
โอเค
อ๋อค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจมูกจะพังแล้วก่อนนะคะอ่าโอเค
ค่ะ ใช่เพราะว่าจริงๆมันมีเยอะมากที่นี่มี
เยอะมาก
สิบสองแบรนด์
สิบสองแบรนด์แบรนด์อะไรบ้างคะ
สิบสองแบรนด์ตอนนี้มีสิบสองแบรนด์ ก็นำเข้าทั้งหมดห้าแบรนด์นะคะจะมีจากเนเธอร์แลนด์จะเป็นฮังนะคะ
หังค่ะ
แล้วก็จะมีจากทางฝรั่งเศสอีกสี่แบรนด์ก็จะเป็นจูลาแมท มีโจวอยมีลอเชสแล้วก็มีโซลาโดล่าค่ะ
ค่ะ สนใจแบรนด์นี้ค่ะ
อ่ะ มี
แบรนด์นี้เอ่อชอบ
โซลาโดล่าอ๋อ ลอเชสนะคะถ้าเป็นแบรนด์ลอเชส อันเนี้ยต้องบอกว่าเป็น inspiration ของ perfumer เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องดนตรีเครื่องดนตรีและเสียงเพลงเพราะฉะนั้นทุกกลิ่นมันจะมีจังหวะของมันในการเล่นกลิ่นออกมาแล้วก็จะมีเสียงเพลงที่ สื่อของแต่ละกลิ่นออกมาด้วยที่เขาคนปรุงเขาปรุงมาให้แล้วก็แต่งเพลงมาให้สำหรับแต่ละกลิ่นด้วย
อืม ชื่อเขาคือเหมือนออร์เคสตราเหรอคะ
ใช่ค่ะเหมือนลอเคสตราก็คือออเคสตรา
ลอเคส อืม
ค่ะ
คือนักปรุงเป็นนักดนตรีเหรอคะ
เขามีความชอบชื่นชอบในเสียงดนตรีด้วยเขาก็เลยแต่งเพลงให้กับน้ำหอมของตัวเองด้วย
อ๋อ อืมโอเค
ซึ่ง อันนี้ถ้าซื้อไปก็จะมี คิว อาร์โค้ดไปฟังเพลงได้
เฮ้ย
โอ้ยน่าสนนะน่าสนใจเนาะ
น่าสนใจ
บอกเลยว่าอันนี้ราคาดีด้วยค่ะราคาดีกลิ่นดีและราคาดีด้วยเหมาะสมกับปริมาณที่ได้ไป
เหรอคะ เคยไปลอง test ที่เกสรนะคะ
ค่ะ
อืมจำได้กลิ่นที่เป็นกลิ่นบูเก้อะค่ะ
อ่าบูเก้
อันนั้นนะหอมหอมค่ะ
บูเก้
ยังยังติดใจถึงทุกวันนี้เลย
อ่านี่นี่ค่ะ
ค่ะ
บูเก้จะเป็นกลิ่นหนึ่งกลิ่นนะคะที่เรียกว่า best seller ของทางแบรนด์นี้เลยเพราะว่า
อืม
สำหรับสายคนที่ชอบ floral หรือดอกไม้ Bouquet Flore ตอบโจทย์ค่ะ
อืม หอมจริง
เพราะว่า
อันนี้จะให้ดม
กลิ่นมันคือ
มันจะเป็นแนวไหนนะอ่า
ช่อดอกไม้ทั้งช่อ
อืม
เราไม่ใช่แค่ดอกไม้ชนิดเดียว
จริง
อืมใช่เลย
เป็นยังไงคะ
มันคือช่อดอกไม้สวยๆที่มีดอกไม้เยอะ
ค่ะแบบ หวานอะไร
หวานหวานนะคะ
ๆใช่ค่ะ
หวาน
กลิ่น
แต่
ค่ะ
หวานหวาน
มันก็ยังสดชื่นไม่ทำ
หวานสดชื่น
จะหอมมากกลิ่นเนี้ยหอมแบบ
ใช่กลิ่นนี้หอมมาก
อืม
ตราตรึงมาก
ชอบแบบกลิ่นดอกไม้อะไรด้วย
แล้วเป็นกลิ่นหนึ่งที่เอาไว้
ใช่ค่ะอืม
เหมือนกับทางร้านนะคะ เราก็จะมีการยื่น sample ให้ลูกค้าดมอย่างเงี้ยเวลาลูกค้าเดินผ่านเวลาเราฉีดอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะได้กลิ่นเนี้ยชัดแล้วก็จะเดินเข้ามา
ค่ะ
ไม่ว่าชายหญิงก็จะติดกลิ่นนี้
อืมอันนี้ขวดเท่าไหร่คะ
อุ๊ย
อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
อุ้ย
ถือว่าเป็น
อุ้ยโอเคนะคะ
ราคาดี
ถ้าเทียบกับ นิชแบรนด์ ที่อยู่บนเคาน์เตอร์นะ
ใช่ ค่ะ
อืมเพราะอันนั้นเขาขึ้นไปเกิน
เกินเกินเกินกว่านี้
เกิน เกินสองเค
ถ้า
ไปแล้ว
ถ้าเอามาเทียบเรื่องปริมาณด้วยนะ
อืม
อันนี้ก็ของเราเป็น
อ่าใช่
Eau de Parfum ด้วย
อ่า Eau de Parfum
อืม
อ่ะ มีตัวไหนต่อคะ ขวดสวยมากเลยค่ะ
ก็ อีกตัวหนึ่งที่แบบว่าขายดี
ขวดสวยๆอ่ะดูสิ ขวดสิ
ดีนะคะ
สวย ขวดนี้สวย
ก็จะเป็นกลิ่นนี้กลิ่นมันจะมีความเซ็กซี่ แล้วมีความเป็นแบบ เอ่อ tobacco มีความเป็นแบบยาสูบแล้วก็มีความเป็นแอลกอฮอล์เป็นเหล้าดำอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
โอ
ป้าเอาค่ะ
ยค่ะ
้ย
กลิ่นนี้เซ็กซี่มากค่ะ
ขอดูขอดู
ชอบอะไรแปลก
กลิ่นนี้เซ็กซี่
ๆ ใช่ไหมคะ
อ่า รีเควียม บี พี เอ็ม ค่ะ น้ำหอมยี่ห้อนี้สเปรย์พุ่งกระจายมากค่ะ
<laughs> เออจริง
โหสเปรย์เขาดีนะคะ
กระจายตัวดีมากค่ะ
คือสามารถลาก ลากเป็นละออง
ใช่หรือว่าฉีดให้มันเป็นละอองมาก็ได้
อืมอ่ะลองดูค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือขวดนี้
ใช่ค่ะ
อืม
กลิ่นกลิ่นจะพุ่งพุ่งกระจายกระจาย กระจายตัวดีค่ะ
ค่ะ กลิ่นค่อนข้าง
ใช่
กลิ่นควันเริ่ม
น้องสโบว่าไงคะ
เพราะถ้าผู้ชายฉีดก็จะมองหันไปมองทาง
มาแล้ว
หันไปมองว่า
ว่าแบบ
อุ๊ย
มันมันไม่แบบมัน unique มัน unique ดีอะค่ะ
อ่
ใช่ใช่
ใช
า
่
ดีมันดีมากแล้วคือแบบว่า
อืมอืม
ไม่ว่าเราจะไปในที่ที่คนเยอะๆ อย่างเช่นไปคอนเสิร์ต
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
ไปผับ
ค่ะ
อ่า
เราเดินผ่านใครก็ได้กลิ่น
อ่า
เออนี่กลิ่นนี้คือ unique มากกลิ่นนี้หอมมาก
ฟุ้งกระจายอืม
โอเค แล้วมีกลิ่นไหนแนะนำอีกคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะโลเคสตาค่ะ จริงๆอ่านว่าลอเชส
หลัง รอเชส ใช่ไหมคะพี่บอย
ใช่ไหมคะคุณบอย
ขอเชิญคุณบอย
รอเครสพับฟับครับ
ลอ
รอเคสพัก
ลอ
เคส
ฟับ
เครสออฟปักปั๊ม
ปะฟัง ปะฟัง
ค่ะ ออกเสียงฝรั่งเศส
ปะฟังปะฟังถ้าเขาให้รู้นะ
ปักปั๊ม
ต้องออกเสียงปะฟัง
อ่ะ จะมีอีกกลิ่นหนึ่งที่แนะนำถ้าอันนี้มันดูแบบรุนแรงเกินไปเซ็กซี่เกินไปเรามีกลิ่นที่เรียกว่าสุภาพ
มีสุภาพ
สุภาพ
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีสามารถใช้ได้เป็นกลิ่นที่สุภาพกลิ่นนี้ชื่อเปียโนซันเทา
อ่า เป็นโนซันเทานะคะ
มันก็จะมีความ ละมุนไหลลื่นและอบอุ่นเหมือนทางเสียงเปียโน
โอ้
มันคือซันเทา sandalwood
sandalwood
อ่าเป็นจิกกี้กลิ่นวูดดี้
sandalwood
คุณ woody เลย woody
อ่าใช่
อ่า
woody นุ่มๆ
ไหมคะ
จริงๆของบ้านเนี้ยกลิ่นเขากระจายตัวดีไม่แพ้กับเจ้าอื่น แล้วก็มีความ
ครีมครีมนะคะ
ครีม creamy creamy ที่เขาจะสื่อถึงความอบอุ่น แล้วก็
เวลาฟังเปียโนอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็จะแบบ
อ่าใช่แล้วก็มีความบางคนอาจจะรู้สึกนะถึง เอ่อนมอุ่นๆกำลังดื่มนมอุ่นๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่สุภาพ
ค่ะ
อืม
กลิ่นที่ชายหญิงใช้ได้ แล้วมันมีความเป็น
นุ่มๆ
นุ่ม
นุ่มมาก
อืม ยูนิเซ็ก
อืม
ใช้ได้หมด
ถ้าคนใช้ก็จะรู้สึกว่าเขาแบบนุ่มนวลแบบน่าเข้าหาแบบ
อ่า ใช่
อ่า
ส่วนตัวนี้ก็จะแบบเซ็กซี่แบบเออบอกกับโอกาสว่าไปผับไปคอนเสิร์ต
อ่า อ่าไปเที่ยว
อุ้ยตอนนี้หอมมาก
แล้วถ้าต้องการให้ทุกคนเป็นเป็นกลิ่นที่อยาก
อันนี้คือ อืม
ฉีดแล้วอยากให้คนอื่นน่ะได้กลิ่นก็คือฉีดที่ตรงนี้
ตอนนี้หอมมาก
อันนี้ไม่ทำร้ายคนรอบข้างด้วยนะคะ
ใช่ใช่
ใช่
แล้วกลิ่นนี้หอมมากเลยค่ะ ลิกเกอร์
Requiem Requiem พี พี เอ็ม
หันหันมอง
ใช่ไหมคะ
หันมอง ลิกเกอร์
Requiem
ลิกเกอร์อ่ะโอเคอ่ะตัวถัดมาค่ะ
โอเค
ลอง
สุดท้ายดีกว่า
ฉีก
เป็นผู้ชายเป็นกลิ่นที่ เอ่อถ้าฉีดแล้วผู้หญิงอยากเข้าหา
อืม
โอ
เป็นกลิ่นที่
้
เอาไปให้คุณสามีค่ะ
ประมาณนั้น
ให้คุณสามีเลยค่ะ
เป็นกลิ่นแบบนั้น
อ่าค่ะ
อยู่สเปรย์ พี่พี่ชายสเปรย์
เห็นเห็นเห็นทันไหมคะ
เห็นทันไหมคะ
สเปรย์แบบ
สเปรย์แบบ
เห็นสเปรย์ทันไหมคะ
ฟุ้งกระจายจริงๆ
เมื่อ
กระจายมาก
ค่ะ
กี้ตอนฟุ้งแบบได้กลิ่น
ฟุ้งอืม
เอออันนี้หอม
นี่นะคะ
นะ
อุ้ยนี่หอมอ่ะ
เออมันดูแบบ
ถ้า
แปลกเนาะ
ผู้ชายหน้าหน้าอบอุ่น
ใช่ถ้าผู้ชายฉีดเราเรารู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกอยากเข้าไปหาเขา
อยากเข้าไปกอด
เออไม่เคยได้กลิ่นนี้นะ
อยากเข้าไป
<laughs> เข้าไปซุก
อ่ะ
เคยได้กลิ่นแบบนี้ไหม
ใช
ไม่เคยเลยอะค่ะ
่ กิน
อืม
ชื่อ Vetiver Overdrive ก็จะมีกลิ่นของ Vetiver เป็นตัวเปิด
อืม อ๋อเวจิเวล
เวทิเวอร์
ใช่ค่ะ
กลิ่นแบบ
แต่ว่าเขาปรุงมาได้ละมุนมากแล้วทำให้เรา
ซิตรัส ใช่ค่ะ
เออ
ทำให้ ผู้หญิงหลายๆคนน่ะหลงใหลในกลิ่นนี้
จริงค่ะ
ชื่ออะไรอีกทีสิคะสำหรับคนชอบเวทิเวอร์
Vetiver Overdrive
เออชื่อตรงๆ
อ่า
ตรง
เลยนะคะ Vetiver Overdrive
ใช่ค่ะ
ค่ะหอม
แล้วกลิ่นเขาก็จะ
หอม
หอมค่ะหอม
Overdrive
ชอบเวทิเวอร์
ชอบชอบค่ะ
อันนี้หอมค่ะ
ค่ะอ่าเข้ารอบ
อันนี้ชอบ
<laughs> เข้ารอบ
โอเคค่ะกุหลาบ
เออชาวต่างชาติชอบกลิ่นไหนคะ
ชาวต่างชาติอ่ะเขาชอบถามหากลิ่นกุหลาบ
อ๋อ
กุหลาบซึ่งจริงๆเราจะบอกว่าที่ร้านเรามีกุหลาบหลายประเภทนะคะ ก็อย่างถ้าเป็นของแบรนด์เนี้ยค่ะเราก็จะมีกุหลาบที่ เอ่อ Rose Trombone ซึ่งเป็นกุหลาบที่มีความ เอ่อหนักแน่นและนุ่มลึก เหมือนเสียงดนตรีทรอมโบนนะคะแล้วอันเนี้ยคือพอฉีดปุ๊บ มันคือกุหลาบเหรอ
เอ้า
<laughs> อ้าวเรามาลองดูกัน
อ่ะได้ได้ได้
มันเป็นกุหลาบ
เออ
ที่แบบเอ้ยนี่กุหลาบเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมเออกุหลาบเหรออืม
เออ เออ
เออเนาะละมุนละมุนไม่ไม่เหมือน
ไม่ไม่
ไม่เหมือนกุหลาบแบบที่เราจินตนาการหรือเจอ
เหมือนกุหลาบ
ใช่ค่ะ
ที่อื่น
ใช
เจอที่แบ่รนด์
อืม
เป็นกุหลาบแบบว่า นุ่มนะ
กุหลาบแบบ
นุ่มนวล
อยู่ในอากาศเย็นๆไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้นุ่มนุ่มตามเสียงดนตรีอะค่ะ
อุ้ยหอมมากอุ้ยตอนแรกอ่ะตอนแรกชอบบูเก้แล้วนะคะพอมาเจอกุหลาบนี่คือจริงๆเป็นคนไม่ใช้กุหลาบ
อ่า
ค่ะ
ไม่ชอบเลย
อ่า
ค่ะ
อุ้ยคนละอย่างเลยอ่ะ
คือมีความแน่นเลยกลิ่นกลิ่นแน่นอยู่ค่ะ
กลิ่นแน่นเพราะว่ามันคือทรอมโบนทรอมโบนมันจะแน่นแต่ว่า มันความแน่นก็มีความสุขุมนุ่มลึกของมัน
ค่ะ
อันนี้ค่ะกุหลาบกับ กับลิกเกอร์ แล้วถ้าคนไทยล่ะคะ
ถ้าคนไทยก็จะซื้อกลิ่นไทยค่ะเพราะความสุขุมนุ่มนวลแล้วก็
อ๋อแซนทาว
ต้องบอกว่า character คนไทยเป็นคนที่แบบสุภาพ
อ่า
เขาเลยแบบว่าชอบอะไรที่มันไม่ทำร้ายคนอื่น
ค่ะ
แล้วก็อบอุ่น
มุมมองการใช้น้ำหอมคนไทยเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแล้วเขาก็เปิดใจกับ niche มากยิ่งขึ้น เขาลองมาเหมือนกับว่าทำความรู้จัก
ค่ะ
ลองเปิดใจให้กับน้ำหอม niche เพราะว่า ก่อนอันนี้อาจจะยังไม่เคยรู้จัก
ค่ะ
เขาอาจจะรู้จักแค่ counter brand หรือแบรนด์ดีไซเนอร์ พอเรามาเปิดตรงนี้
ค่ะ
เราแนะนำให้ว่าจริงๆแล้วต่างชาติมันมีน้ำหอมมากมายที่เป็น niche กลิ่นแปลกๆกลิ่นพิเศษค่ะ
งั้นเดี๋ยวมาต่อที่โซล่าโดล่านะคะ
โซลาโดล่า
นี้เป็นของประเทศอะไรคะ
ฝรั่งเศสเหมือนกันค่ะ
ฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะ
อันนี้คอนเซ็ปต์ก็จะเป็นการใช้น้ำหอมกลิ่นที่มันเป็นเอ่อคลาสสิกอยู่แล้ว
อืม
เอามาปรับปรุงใหม่ให้มัน modern น่าใช้แล้วมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ก็จะมีเอกลักษณ์ของโซลาดอล่าอยู่
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้โดดเด่น
อืม
แล้วแบบอ่ะอาจจะมีความ relate กันกับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แต่ว่าโซลาดอล่าคือชนะ อย่างเช่นกลิ่นนี้อ่ะกลิ่นนี้กลิ่นนี้ที่กลิ่น
ขวดสวยมากนะคะ
Gladiator นะคะกลิ่นกลิ่นแบบรุยรุย Gladiator
อืม
แนว sport sport หน่อย
อืม
อ่า
คุยมานี่เลย
สปอร์ต
มาแล้วมาแล้ว
สปอร์ตใช่
อืม
สปอร์ต
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องแบบว่าเอามาดมใกล้ๆก็ได้กลิ่นนะคะสปอร์ต
เออ ซิตัสสปอร์ต
อ่ะ citrus sport อันนี้เหมือนกลิ่น
ใช่
แต่มันมันมันแบบ
คุ้นเคยอ่ะ แบบแต่มันก็
มันชัดดีเนาะ
ดูชัด
เหมือนตัวแบรนด์เขาเอา
อ๋อ
กลิ่นที่แบบคนที่คุ้นเคยแบบคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนี่ยเอามาทำให้มันเด่นขึ้นเป็นเอกลักษณ์
อ่ะ
ใช่
ของเขาแล้วก็ไม่จำเจมากเลย
ใช่ ค่ะ
อืม
ให้มันมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น
เออมีลูกเล่น
อ่าใช่
ก็คือกลิ่นเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นที่ผู้ชายชอบ แล้วก็มันใช้งานได้ทุกโอกาส ไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือว่าทำงานแล้วก็ไปออกงานคือใช้ได้หมด
อืม
เป็นกลิ่นที่แบบ
ค่ะ อืม
กลางๆ แล้วก็ใช้ได้ดี
ค่ะ
แอบได้กลิ่นสับปะรด
อุ้ยเหมือนได้กลิ่นส้ม
เพราะมันมีความเป็น citrus
เออใช่ส้มสับปะรด
มีความเป็น citrus แล้วคือเขาดึงจุดเด่นของพวกนี้แหละค่ะมาใช้ ให้
แต่หวานกว่า
แต่หวานกว่า
หวานกว่า
ไม่แบบไม่มึนหัวนะคะ
ไม่มึนหัวแล้วก็สดชื่น
อืม
แล้วชอบเวลาดมแล้วมันเหมือนมีจุดหนึ่งแบบมันจะขึ้นมาโดดมาอย่างเงี้ยแบบคิด
อืม อ่า
อ่าใช่เพราะนั่นมันคือสิ่งที่เขาซ่อนไว้
อ๋อ
เขาไม่บอกเรา
เขาไม่บอกเรา แต่เขาอยากให้เรารู้สึก
<laughs> ค่ะ
มีมีอย่างเงี้ยหลายตัวที่จะเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ซ่อนไว้แต่ไม่บอก
อ่า อืม
แล้วมีกลิ่นไหนอีกคะที่โดดเด่น
อ่าโดดเด่นอีกกลิ่นนึงจะเป็นกลิ่นนี้นะคะ
ฝา
ว้าว
ของเขาว่าจะมีสองตัวที่เป็นกลิ่นฝาขาวอะค่ะ อันเนี้ย
อ่าฮะ
จะเป็นกลิ่นแนวกูมอง
ค่ะ
อ่ากลิ่นแนวกูมอง
ซึ่งจะแตกต่างจากโจวอย
ใช่จะแตกต่างกัน
ตัวนี้
ถ้าใครชอบความเป็นกูมอง
ก็ตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
ลองจารีของหมดสินค้าหมดนะคะรอเขา
ค่ะ เอ้า
อืม
ผลิตใหม่ คือหมดนี่คือหมดจริง ๆ นะคะ ต้องรอเขาผลิตใหม่
อืม แสดงว่าขายดีมาก
มาก นี่ค่ะ
อืม
โอ้
อืม
อ่าส่วนเรื่องแรงบันดาลใจต้องขอให้พี่บอยมาช่วยเสริมนิดนึงว่าแรงบันดาลใจมาจากไหน
เชิญคุณบอยค่ะเชิญคุณบอยด้วยค่ะอยากได้ความรู้นิดนึงนะคะสวัสดีคุณบอยด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ กลิ่นนี้หอมแหวกแนวมากนะ
หอมค่ะ ใช่
มากด้วย
เหยาวยวน
น่ากิน
น่ากิน น่ากิน
หวาน
เรียกว่าพอดมแล้วน้ำลายสอนะกลิ่นนี้
ชั้น
อ่า
รู้สึกหิวหิวอยากกินอะไรสักอย่างขึ้นมาทันทีอยากกินขนมทันที
ขนมหวานนะ
คือตัวตัวโซลาร่าครับที่เห็นว่าเป็นฝาสีขาวอย่างเงี้ยฮะก็คืออ่าโดยโดยพอเราโดยทั่วไปแล้วคนจะนึกว่าเป็นลายผู้หญิงเนาะเพราะอันปกติมันเป็นสีดำแต่สีขาวความจริงโซลาร่าต้องการสื่อถึงนวัตกรรมการทำน้ำหอมใหม่ๆครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็วิธีการปรุงแบบใหม่ๆแล้วก็การตั้งโจทย์ในในการปรุงน้ำหอมใหม่ๆขึ้นมาเขา
อืม
ค่ะ
เลยต้องการทำให้มันแยกออกมาเป็นแบบนี้ โดยที่สองกลิ่นแรกก็คือมาโลกับจานี่เนี่ยจะมีกลิ่นออกแนวกูมองหน่อยขนมขนมหน่อย อ่าแล้วก็ส่วนของจานี่ที่กำลังดมอยู่ตอนนี้ครับมันเขาต้องการจะสื่อเรื่องราวถึงอ่าเรื่องราวของเขากับคุณย่า
โอ้
ที่ที่เขาอยู่ที่ฝรั่งเศสเนาะแล้วก็คือจังหวะที่แบบ อ่าช่วงเวลาที่เขานึกถึงคุณย่ามากที่สุดก็คือตอนที่คุณย่าอบขนม
อ๋อค่ะ
อยู่ในห้องอยู่ในห้องครัวแล้วเขาอยู่ที่ห้องนั่งเล่น
ค่ะ
แล้วกลิ่นของการอบขนมจะพุ่งออกมาจะทำให้คนที่รออยู่แบบรู้สึกหิวอยากทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ได้กลิ่นแบบ
ขนม
ชัดเจนมาก
ข้าวบาเล่
อ่ะ อ่าแป้งแป้งข้าว
เหมือนมีแบบแป้งแป้ง
ใช่ครับรส pastry คือที่เขาใช้ก็คือมันมันมีความเป็นขนมจริงมากๆแล้วก็
อ่ะหอมมากหอม
ใช่ใช่
รวมถึงโน้ตของ baked apple ก็คือแอปเปิลอบเนี้ยก็ที่ใช้ก็จะมีความเหมือนจริงมากๆเช่นกัน
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็จะมีการแบบว่าเสริมพวกโน้ตแบบ fruity อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปเพื่อให้มันแบบมีความกลมกล่อมมากขึ้น มีความดมแล้วน้ำลายสออะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้เขา inspiration จากของจริงเลยดีกว่าเนาะต้องบอกอย่างนั้น
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เราไม่รู้สึกน้ำหอมเลยนะเรารู้สึกถึงว่ามันคือ pineapple ที่ออกจากเตาอบของแท้เลย
ค่ะ
อันนี้หอมอันนี้อร่อย
ใช่แบบ กำลังแบบอยู่ในเตาอบแล้วกลิ่นโชยออกมา
ใช่กำลังอบอยู่แล้วมันกลิ่นมันออกมา แล้วมันทำให้รู้สึกอยากกินมันรู้สึกแบบ
อืม
น้ำลายสอมาก
น้ำลายสอ
อันนี้อันนี้โอเคมากเลยค่ะ
ใช่ใช่
โอเคมาก
มันก็เลยขายดีหมดตลาด จานี่
จองได้ไหมคะ
จองได้ค่ะ
จริงๆตอนนี้ก็ที่ฝรั่งเศสก็น่าจะเริ่มทยอยออกมาแล้ว
ใช่
restock เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่า
เรา
กำลังจะถึงภายในเร็วๆนี้ครับ
เราคือนำเข้ามาเองใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วเราคัดเลือกน้ำหอมแบรนด์จากอะไรอะคะ
อ่าของ SKONX นะฮะเราจะคัดเลือกน้ำหอมจาก character เป็นหลักก่อน อ่ามี character เป็นหลักกลิ่นที่มีคุณภาพแล้วก็แบรนด์ที่ ที่มีชื่อเสียงในระดับโลกพอสมควรแล้วแต่คนไทยไม่รู้จัก
อันนี้รู้จัก
อ่าแต่คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะเนาะ
อ่า
ค่ะ
ทั้งหมดที่เอาเข้ามาคือเป็นน้ำหอมที่คนไทยหลายๆคนที่รักน้ำหอมรอคอยรักน้ำหอม niche รอคอยอยู่แล้วนั้นพอเราเข้ามาปุ๊บ
ใช่ดิฉันรออยู่ <laughs> คือถ้าเป็นคน
ใช่ฮะ พอเราเข้ามาปุ๊บ
แต่ส่วนใหญ่อะค่ะ ลูกค้าชอบมาหาที่เขาเป็นต่างชาติก็จะมาหากลิ่นของไทย ร้านไทยแต่
ของไทย
ต้องไทยก็คือจะมาหาของไทยแต่ว่า มีบางคนที่บินมาจากต่างประเทศเพื่อมาซื้อบางตัวก็มีอย่างเช่นจูลาแมททั่วเอเชีย
ค่ะ
อันนี้คือลูกค้าบอกมาเลยนะคะว่าทั่วเอเชียมีขายแค่ที่ไทย
อ้าว
ไม่งั้นคุณต้องไปที่ยุโรปเท่านั้นคุณถึงหาซื้อจูลาแมทได้
โอ้โห โอ้
ทั้งก็เช่นเดียวกัน <laughs> คุณจะหาซื้อได้แค่ที่เนเธอร์แลนด์กับที่ยุโรปถ้าทั่วเอเชียไม่มีใครเอาเอามาขายอะค่ะ
อืม
แบรนด์เนี้ยจะเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ luxury แล้วก็กลิ่นน้ำหอมที่หวาน
อืม
ใสแล้วก็มีความเป็นมีความเป็นผู้ดีอะค่ะ มีความเป็นผู้ดี
อืม
สะอาดสะอาด
สะอาดสะอาด
ไม่แบบทะลุทะลวงไม่แบบฉุน
ไม่ใช่รูแต่ว่าอาจจะ หอมแบบหอมไปเลย
อืม
หอมแบบหอมแบบหอมฟุ้งกระจายไปเลย ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ต้องบอกว่าจูลาแมทเขามีทั้งหมดสามลาย ซึ่งอันเนี้ย
ค่ะ
จะเป็นลายคลาสสิกของเขากลิ่นที่สวยๆที่แบบว่า คนนิยมและคนชอบ ลูกค้าชอบส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นเปิดที่เป็น
เห็นเนี้ยพร่องไปเยอะอะ
สำหรับ ใช่
ใช่
อะไรพ้องเปลวอันนั้นนะ top spender
ก็คือเออ
อ๋อ
best seller อย่างกลิ่นนี้นะคะ ชื่อ Stiletto on Legs ก็คือส้นสูง
อะ
อุ๊ย
กลิ่นส้นสูง ผู้หญิงที่ใส่ส้นสูง
ดี
แต่เป็นผู้หญิงที่ ดูมีคลาส แล้วดูสุภาพ
ใช่
เป็นลูกคุณหนูแต่ใส่ส้นสูง
รักซูมากค่ะ
แต่แต่งตัวดีไม่โป๊
แต่ตัวนี้ไม่โป
อืม
๊ เพราะว่ามันคือ
คือดีนะคะ
ลายนี้มันเป็นลายคลาสสิกที่
อืม
คุณ
คลาสสิกมาก
เป็นเป็นลายคลาสสิกของเขา
ค่ะ
แล้วเขาได้แรงบันดาลใจจากความรัก ของ เอ่อของเจ้าของแบรนด์นะคะคุณจูคุณจูเลียนและแมดาลีนา
เป็นผู้หญิงเหรอคะ
เป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะคะเขาแต่งงานกัน จริงๆ อาจจะเรียกว่ากลิ่นรักแรกพบก็ได้เพราะมันคือความรู้สึกที่ feeling เขาสื่อออกมาถึงคนรักของเขาในครั้งแรกที่เขาเจอ
ค่ะ อืม
เป็นกลิ่นสวย
กลิ่นสวยกลิ่นสวยเลย
กลิ่นดอกไม้ ดอกไม้อะไรไม่รู้
ฟลอรัลอะไรไม่รู้แค่แต่หวานหอม
มันจะกลิ่นเปิดด้วยกลิ่นแพรหวานหวาน
ของแท้
อ๋อค่ะ
แล้วก็ค่อยตามมาด้วยกลิ่นดอกไม้ขาวแล้วก็วานิลา
อืม
ค่ะ อยากรู้จริงๆเลยค่ะว่าร้านเนี้ยสะกดอย่างไร แล้วก็อ่านออกเสียงจริงๆว่ายังไงคะ
อ่าฮะ ร้านเราจริงๆชื่อว่า SKONX ครับ
สกอง
SKONX Perfumery ก็ S K O N X
ค่ะ ค่ะ
ตามนี้เลย
มาจากอะไรคะ
คำว่า Skonx เราผัน เราผันแล้วก็เล่นคำจากคำว่า skunk
สกัง
skunk ก็คือตัว skunk ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะว่ามันจะมีกลิ่นเหม็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคือเรามองเรื่องกลิ่นว่ามันเป็นความ unique เป็นเรื่องอ่าความปัจเจกมากกว่าฉะนั้น อ่าน้ำหอม
คือไม่สนใจว่าตัวจะเหม็น หรือหรือยังไง
ไม่ใช่ขนาดไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ไม่ใช่
<laughs> หมายถึงว่าเราสามารถมีกลิ่นของตัวเอง
มองเป็นกลิ่น
อืม
ได้เรามีความเป็นตัวของตัวเองจากกลิ่นได้ซึ่งน้ำหอมเนี่ยมันก็เป็นประมาณนั้นเหมือนกันเพราะว่าน้ำหอมมันจะมีกลิ่นที่หลายๆคนมองว่าหอมสำหรับบางคนอาจจะเหม็นแต่อาจจะหอมในกลิ่นในบางคนอะไรอย่างเงี้ยฮะฉีดน้ำหอมเนี่ย
เออ อืม อืม
คุณจะ unique คุณจะไม่เหมือนใคร คุณจะแตกต่าง
SKONX อยากจะเจอกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
สกอง
ใช่ครับ
ได้
ถ้ามา SKONX ยังไงคุณได้เจอแน่นอน เพราะว่าอย่างที่เห็นเนาะน้ำหอมเรามีประมาณมากกว่า ร้อยห้าสิบ ตัวนะ มากกว่า ร้อยห้าสิบ ตัวนะ สามารถลองดมได้เต็มที่เลย แล้วก็จนกว่าจะเจอกลิ่นที่ใช่ของเรา กลิ่นที่เป็นตัวเราที่สุด กลิ่นที่เราไม่ซ้ำคนอื่น
ค่ะ
นี่คือคอนเซ็ปต์ของ SKONX ครับ
ซึ่งสาขานี้แตกต่างจากเกสรพลาซ่า
ค่อนข้างมาก
ตรงจุดไหนคะ
อย่างเกสรพลาซ่าก็คืออ่าจะเป็นร้านที่เราตั้งใจเปิดให้เป็น community ของคนรักน้ำหอม
ค่ะ
แล้วอ่าคนรักน้ำหอม niche เนาะก็คือถ้าเกิดว่าเข้ามาอยู่เข้ามาแล้วแบบอ่าชอบน้ำหอม niche อยู่แล้ว สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนดมน้ำหอมกลิ่นใหม่ด้วยกันได้อ่าเรามี staff ที่มีความเข้าใจเรื่องน้ำหอม
ค่ะ
อย่างดีสามารถพูดคุยเล่นกันเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นพี่เป็นน้องได้หมดเลยตามสบาย
ค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่กำลังจะเริ่มเข้าวงการน้ำหอม niche ครั้งแรก ก็สามารถมาลองดมน้ำหอมใหม่ๆที่ร้านเราได้โดยไม่ต้องเคอะเขินอะไร เพราะเข้าใจว่าหลายคนพอไปเจอน้ำหอม niche บางทีแบบไม่กล้าดม
ใช
ไม่กล้าล่อง
แล้วก็กลัวคนขาย
ใช่ แต่ว่าที่ SKONX คือเราตั้งใจเปิดให้เป็นที่ที่ทุกคนได้มาลองดมน้ำหอมใหม่ๆด้วยกันอยู่แล้ว
แต่ที่เนี่ยโบรู้สึกแตกต่างจากเกสรเพราะเคยไปเกสรแล้วเขาเขาจะเป็นแนวแบบเอ่อเป็นวัยทำงาน
อ่าฮะครับ
เป็นออฟฟิศมากกว่าหรือเปล่าคะ
ใช่
แหล่งลูกค้าจะต่างกันแต่ที่นี่รู้สึกสนุกสนานมากกว่าเนอะ
ใช่ครับ ใช่ด้วย character ของห้างด้วยเนาะเซ็นทรัลเวิลด์ก็คือลูกค้าจะมีความเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวค่อนข้างสูง
ค่ะ
ฉะนั้นลูกค้าที่เข้ามาที่เนี่ยก็จะดมน้ำหอมอ่าแล้วตัดใช้เวลาตัดสินใจไม่นาน หรือว่าถ้าว่าจะชอบหรือไม่ชอบหรือว่าจะดมต่อหรือว่าจะไปบางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้อยากคุยกับพนักงานมากนักถ้าถ้าเป็นที่นี่เพราะเขาต้องเดินแล้วด้วย
อ่า อ่า
traffic ของคนที่เดินผ่านมาเนี่ยมันเยอะ
ค่ะ
เขาอาจจะไม่มีเวลาอยู่กับเรามากงั้นก็จะ
แต่เราก็ต้องแบบชี้ให้ได้เนอะว่าเอ้ยลูกค้าคนนี้น่าจะเหมาะกับกลิ่นไหนแล้วก็แบบ
ใช่
จิ้มให้ได้เลย
ใช่ครับผม ซึ่งอ่าเราก็จะมีอ่า staff ที่ที่ดูแลเรื่องนี้อยู่
Perfectionist คุณลิกะค่ะ
ใช่ครับ ก็ลูกค้าต้องการกลิ่นไหน คุณลิกาก็จะสามารถหยิบให้ได้รวมถึงพนักงานคนอื่นๆด้วยนะ สามารถหยิบให้ได้ว่ากลิ่นที่เขาชอบเนี่ยมีอยู่ในน้ำหอมตัวไหนบ้าง
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องคิดไม่ต้องแบบเดาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าเมื่อกี้เนี้ยโดนแล้ว
<laughs> โดนแล้วใช่ไหม
โดนแล้วค่ะอ่ะงั้นขออนุญาตไปดูตรงน้ำหอมไทยด้วยได้ไหมคะ
แบรนด์ไทย
แบรนด์ไทยค่ะ จะมีแบรนด์ไทยนะคะ ที่นี่ก็จะมีหลายแบรนด์ของแบรนด์ไทย ที่ถ้าพูดชื่อไปคือรู้จักแน่นอน